ว่านเขาเตะหนูคิดว่าโอ้เยอะอยู่ฮะเขาเตะอัดกลนผมก่อนเลยอันนี้พากที่หกลงกองเลยเหรอใช่ใครเริ่มมันเป็นเกมมันเป็นในเกมพาออกร่างกายเฉยอย่างมาพรอ้องครับเรื่องจอมปากชิงอันนี้เป็นการตั้งคําถามมันเกลียวแล้วเรียบร้อยหรือยังรู่กับกับแฟนๆของเราตอนนี้ก็ในในส่วนของเรื่องเรื่องของที่เกิดขึ้นนะครับก็ให้ทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจัดการเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เนินง,งานเรียบน้อยแล้วเลยเรื่องมันแรงมากตกใจไหมค่อนข้างตกใจเพราะว่าหนึ่งเลยคือ,อนอกจากนอกจากที่ที่่มขี่แล้วอ่ะเราเห็นเลยว่ามีการทำลายร่างกายด้วย <ใช S 1> อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเกินไปน,นิดนึงคือเอาเอาเปรียบแล้วใช่ไหมครับในการแบบว่าไปกดบัรมาขายอัพราคาต่ออย่างเงี้ยแล้วมีการแล้วยังมีการมาทำลายร่างกายผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเกินความเกินเกินไปมากๆแล้วใช่ครับมันเยอะมากอยก การที่มันมโคดีไปขนาดราคาอุย้ยแพงผมเคยเห็นแบบสามหมื่นก็มีเยลยจางเจ็ดพันครับเจ็ดพันนี่คือสุดๆแล้วครับแพงสุดใช<พ>่คือ <ๆ S 2> เอาจริงๆนะครสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ผมว่าเรื่องของความแบบการทำลายร่างกายก็อยู่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ต้องไปเรียกทำอะไรอย่างเงี้ครับผมว่า มันเป็นเรื่องอย่าง,าง,างที่พี่อูบอกมันก็ผ่านกระบวนการที่แบบว่าผู้เกี่ยวข้องจัดก,การไปแล้วเรียบร้อยซึ่งตรงนั้นคือถ้าแฟนเข่าผมไม่ได้เป็นอะไรมากผมรู้สึกดีใจแล้วครับแล้วก็โล่งใจส่วนที่เหลือนี่คือเดี๋ยวให้ตรงอื่นจัดก,การเลยครับครับก็เป็นห่วงจริงๆอ่ะผมผมให้ทนายของผมเองนะครับเป็นทนายให้เขาเลยเพราะว่าในในส่วนของตำรวจก็ก็ก็มีจัดมีค่ายไปดำเนินการเรื่องของตำรวจแล้วแล้วก็ ทางห้างเองก็ดําเนินการแล้วอ่าแล้วก็ผมก็รู้สึกว่านี่ในส่วนของตัวคนที่โดนทำลายร่างกายเองอะ่ะผมรู้สึกว่ามันคงจะต้องเอาผิดให้ถึงที่สุดเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ดีๆเราเราถูกพ่อแม่เลี้ยงดูมาอย่างดีอะ่ะเราเราอยู่ในมีความสุขกับสิลงทีที่เรารักอะ่ะคุณเป็นใครก็ไม่รู้อะ่ะคือนอกจากมาเอาเปรียบแล้วยังมาทําลายร่างกายอีกผมเองอะ่ะผมเลยรู้สึกว่าผมอยู่กับแฟนคลับมานานมากแล้วเรายิ่งเป็นแฟนคลับที่แบบเออเราเห็นเราเรา เราเห็นมาตั้งนานแต่จริงๆม่ว่าใครก็ตามแบบผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องผมก็เลยแบบให้ให้ทนายจัดก,การให้เรียบร้อยเลยให้ไปช่วยเขาเลยอยากทอยาี่เ็เลยในส่วนอคาเรามาตรการโดยสกาสการอบต่อไปอันนี้ก็จริงๆในในส่วนมาตรการต่อไปอยังไงก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของบริษ,ษัทอะไรเนี้ยว่าว่าช่องทางการจัดจําหน่ายต่อไปในอะนาคตมันจะเป็นยังไงแล้วก็สามารถร่วมมืออะไรต่อไปได้บ้าง ก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปให้ดีที่สุดเพื่อที่ทําให้พวกเราทั้งสองคนนะครับได้เจอกับแฟนคลับในในราคาที่มันโอเคมากที่สุดแล้วก็ในในที่ที่มันไม่มีใครเอาเปรียบกันนะครับใช่ครับแต่มันแคงันกแล้วแต่ถ้เกิดแตการทำลายร่างกายที่แบบก็โอ้โหจริงจริสิ่งมัน ต้องพูดง่ายครับมันเป็นสิ่งที่มันไม่คาดคิดละกันนะฮะก็การดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดบางทีเราไม่อยากให้สิ่งที่มันไม่เกิดไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเวลาไปกดบัตรถ้าสมมติเราเห็นตัวอย่างครั้งต่อไปเราเดี๋ยวเอาบริการไปเหมือนที่ผมเนี่ยทีมเดี๋ยวผมจะให้บริการพาไปดูแลตลอดนะฮะพาใครก็ได้ถ้าไปดูแลอะไรอย่างนี้จะได้แบบว่าไม่เกิดแบบอนันตรายเกิดขึ้นแต่ว่าผมก็เชื่อว่าตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ ในอนาคตผมเชื่อว่าทางทางห้างเองหรือว่าทางสถานที่เองเขาก็บิดมาตรการที่ดีขึ้นแล้วอะไรเพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะครับคือจริงๆแล้วทางห้างก็ออกมารับผิดชอบด้วยอย่างดีอะไรอย่างี้ผมก็หวังว่าในอนาคตไม่ว่าจะร่วมงานกับใครทางโอเพ a t i o n a เองทางทางห้างเองทางที่จัดจัดแต่งเองก็หวังว่าในอนาคตจะจะดูแลในส่วนของตัวเนี้เพราะว่าทุกคนถือเป็นลูกค้าเราไม่ว่าจะเป็นจะเป็นตัวศิลปินเองทางผู้จัดหรือว่าทางแฟนผับคนที่มาซื้อบัตรอะไรอย่างเงี้ย ก็คุหวังว่าให้ทุกส่วนได้ได้ให้มีส่วนในการช่วยกันแล้วกันเพราะว่าจะได้ไม่เกิดการัเอะบเป็นยบครบผมครับาศครับ่ครับผมรับผมครับผอครับผมครับผมรับผมครักผครับผมผมรับผมครัมครีบผมครับมคับนมครับครับผครับผครับผมครับหาครผมครัแมครับผม่รผมครับครบผมครับครบมับผมครับมับครครับมอัมครับมับรับมบรับผแบนบรบบรบบบบบรรับับเม เดิมที่เราเปรี้ยวเขาเริ่มมอีอ่าจริงๆมันมีเริ่มดือนเดืนการไปบางส่วนแล้วครับแต่จริงๆมันเรื่องตรงนี้เป็นเป็นส่วนเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเรื่องของความรู้สึกมันสำคัญกว่านครับผมก็มันผ่านไปแล้วไม่มีอะไรครับอะไรนะครับมท่านผู้ชมเจอแล้วก็คงคิดว่าจะเร่งให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ครับถ้าถ้าทันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับไม่ทันก็จะมีแท่งไฟสับรองให้อย่างที่ประกาศไปแล้วนะครับ นน์อลใช่ครับผมก็เราใครที่แบบว่าได้แบบว่าพิเดอร์ของผมไปก็จะได้แบบ,แฟฟบมีแท่งไฟสำรองมาใช้แน้นอนสบายใจได้ครับเ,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 เราเาล่นเมื่อวานเหรอลูกครับยังไงเลี้ยงกันเรือยังครับมันมีการแบบว่าตุ้มตั๊บกันหลายที่อยู่นะเป็นการพลาดเหรือนอักันมันตั้งใจผมไม่อยากให้ดูรีเพลย์มากพอเขารู้ว่าเขาได้รูบโทษแล้วผมมาเดินมาเป็นเดินมาเดินมาเป็นโยงเเป็นด่านใช่ไหมฮะ เขาเตรียมสัตว์เต็มคอเขาเม้มปากอะกัดเลยเหรอใช่เพราะว่าผมเมื่อเช้าเลือกรูปลงใช่ไหมฮะแล้วก็เจอเขาหลายรูปมากแล้วก็อัปลหอดดูรูปนี้ดีแล้วเขาถูกใจได้นะผมลงแล้วเขาลงซับอีกอะแสดงว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้เล็งประตูด้วยซ้ำเล็งใครโอ้โหเล็งต้นผม้มันเหมือน้นาเอ้าคุณคุณพูดอย่างนี้นี่คุณกล่าวหาผมนะครับแต่ผมฟ้องเลยคุณไปอยู่ความประตูผมตะไปตรงนั้นมันก็ต้องประตูผมไม่ได้ผมต้องเล็งประตูอยู่แล้วคุณคุณเทษนะ ประตูมันกว้างขนาดนี้เอาสองคนกันอยู่แค่นี้เองเอาแต่ประตูแต่อยู่ใกล้ๆลูกบอลเนี่ยคุณจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณเล็งประตูแต่คุณพลาดไปโดนหม,มแล้วมันก็เกิดข้อผิดพลาดได้แต่เทคนิคนะเต้เสร็จทำไมยิ้มโอ้โหพี่บางสุดไม่เคยยิ้มแต่ว่าแต่พลาดน,นะเออให้อบ แทนๆก็เหมือนแบบพี่แบบเฮ้ยดูดูภาพบรรยากาศส่วนจินบุกก็อยู่เป็นเพื่อนส่วนพี่อู๋มืนโดนรับความผิดอยู่โดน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 ทำโทษอะไรยังเร็วมากนะเวลาที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ยืนเตรียมใจเลยนะคือเราหลักคุอเอาล้นทัชเลยอ่ะคือไม่ได้แบบเอารถแบบอย่างนี้นะพอเราเข้าที่ปุ๊บปุ๊งมาเลยแล้วที่ติดรถต้นหรือเปล่าแต่แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจ่มันเป็นในเกมเป็นกีฬาทลิปที่แบบมันสุดที่ทำหน้าัวเนียทีราทเออ โอ้ประตูก็ยิงยากนะเมื่อวานพี่เจลคือเหนียวมากคือโอ้โหนึกว่าแบบตุ๊กแกคือแบบปัดออกหมดอะไรเงี้ยไทยยิงแค่ไหนพี่ยิงก็โหไม่โดนไงนอันนี้ก็เล <c oughs> ย,ยิงแก๊งเลย ก็ไม่เป็นไรเป็นสีสันนีเกมเยวแค่นี้คือจิ๊บจิ๊บอยู่แล้วไม่เทสระบบนะฮะเพราะเดี๋ยวต่อไปเขาเขาจะต้องเล่นเป็นบริการผมเช็คความแข็งแรงซะหน่อยรับมือรับมือรับทาวได้ได้ไหมทำได้จริงจริงวันนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งในการมาฝึกงานนะฮะทาบริการแต่ผมมาออกงานนิดนึงใช่ทดลองทดลองก็นิดนึงฮะก็บริการของผมก็ต้องแบบว่าใส่แบบนิดนึงนะเดี๋ยวน้อยหน้าคนอื่นไม่ได้ใช่เ้าเป็นบริการผมก็ต้องดูแลอย่างดีนิดนึง ไม่เอาคืนอะไรเลยครับผมยินดียอมไม่เอาทุกอย่างที่ฉโดนบาดขามาด้วยแล้วดวยอันนั้นนะผมจริงๆมันล้มแรงกว่านั้นอีกนะครับผมมาจะเอาขาออกแล้วมันไม่ทันจริงๆริงไม่ไม่เหมือนมันโฟกัสในเกมมันโฟกัสที่สปอนเซอวิ่งเร็วแล้วเราวิ่งไปวิ่งมาเราก็ไม่เห็นแย่ขาจังหวะมันก็อ้าไม่อยากรู้จังหวะที่เตะปุ๊บรู้ไหมว่าใครลงรู้ครับเอาลองแต่ก็ตั้งใจเห็นกับตา ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจอะไรฮะใจหายก็ถึงแกนโลกเลยเพื่อนใช่ม่วงเลยเหรอใช่ครับกลัวน้องเป็นอะไรโอ้แต่ล้มลงไปนั่นเป็นกามเนื้อทางนั้นใครเจ็บกระดูกผมเมื่อวานเล่นไปเล่นมาตรงนี้ม่วงเลยตื้อไปโดนอะไรมาก็เต็มที่มากเลยนะกับศึกงนี้เนี่ยศึกนี้เต็มที่มากก็เปิดรับรับบทเอ็มวีพีไม่ได้ยิงประตูนะล้มล้มเยอะสุดในในทั้งหมดเลยเมื่อกี้ วันไหนก็จะเจอกันนะเสริม19กรกฎาคมครับเอาบอกแฟนหน่อยครับผมก็วันที่19กรกฎาคมนี้นะครับผมอูโรสเลอฟแอดเฟิร์สไฟท์นะครับผมก็จะจัดขึ้นนะครับผมที่ทันเดโดนะครับก็ใครที่ได้บัตรแล้วนะครับก็ขอให้เราได้มาเจอกันส่วนใครที่ยังไม่ได้บัตรก็กำลังหาบัตรอยู่ระวังด้วยเพราะว่ามีฉายชีแบบเยอะมากจริงๆนะครับก็ ในอนาคตพวกเราก็ในในเรื่องนี้คผมก็คงไม่ได้นิ่งนอนใจแหละมันจะต้องมีสักระบบหนึ่งที่ที่จัดการกับมันได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะพัฒนาไปดีที่สุดก็ขอบคุณแฟนๆที่สปอนอร์ตพวกเรา<ม>ที่เราไม้บัตรโซเอาด้วยนะครับพวกเราก็มีโชว์จัดเต็กที่คนได้รอดูกันางเงี้ใช่ก็รอดูครับ19บกันยายนพวกเราทั้งสองคนเต็มที่กับมมาทางแฟนคอนตรงนี้มากๆก็รอเจอกันครับผมที่ทันได้เดิมนะครับที่อยู่ใ่อนเลือกตส้งเราที่มวยอีกเราไม่ใช่ก็สองคน เราเป็นเราดึงที่ไม่ได้หรือว่าเราทำหลายอาชีพตอนนี้คือมันอาจจะเหมือนมากครับเลยอาจจะคล้ายๆกันเลยคือผมก็ก็ไม่กล้าอุ้มน้องตัวเฮียตรงนั้นเหมือนกันับไม่ใช่ควาจริงหมายถึงตัวหมาถึงตัวเฮียหรือว่าคนนั้นฮะคนอุ้มใช่ไหมฮะไม่ใช่ครับไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ครับแค่เหมือนแค่เหมือนอัความจริงใช่ไหมความจริงโอเคจริงจริเกินบ้างเราคนมองว่าเราทำหลายอาชีพมากก็อย่างทนักร้องนักแสดงแล้วคอสมองก็เป็นคนสมองทำมือกุญแจ อยากจะขอบคุณแล้วกันครับที่ให้ทางเรื่องในวันที่ผมไม่ได้เป็นนักร้องแล้วเผื่อว่ามีโอกาสได้ไปสานฝันแบบนั้นบ้างเนับเอาูมเรื่องัน้าผมนะเนี่ยเขาหนุนกำไรยากมากเลยอ่ะเขาอยากจะยีกยันเลยว่าเราไม่ได้เป็นกองรั้งคือผมไม่ได้เป็นอสมนะครับถึงแม้ว่าจะเหมือนแต่ว่าถ้าอสรเนี่ยใช่ครับอสมรอาสามรักเธอครับ จับสวยจับสวยโอ้โหหูแดงเลยงง่เคยจิงชยนเอครับเธอเลยครับมุกยุคไหนเนี่ย